สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องแกะจะมาสอนวิธีเอา Resonance Skill ของเกม Blue Protocol กันนะคะ ซึ่งวันนี้สกิลที่น้องแกะจะพาไปรับก็คือสกิลลอยแล้วก็สกิล Phantom Charge นะ บริเวณที่เพื่อนๆจะต้องเดินไปรับก็คือตรงนี้นะคะ ใน map จะชื่อว่า Hero Grass ซึ่งเป็นบริเวณที่จะมีพืชสีฟ้าขนาดใหญ่อยู่ค่ะ อ๋อ น้องแกะลืมบอกไป เพื่อนๆจะต้องมีเลเวลตัวละครถึงเลเวล สิบเจ็ด ก่อนด้วยนะคะ ว่าแล้วก็เดินทางกันไปเลยดีกว่า เมื่อมาถึงเราก็สามารถมากดรับสกิล Resonance ที่ตรงพืชสีฟ้าแบบนี้นะคะ เมื่อกดเข้ามาเพื่อนๆจะต้องลากสกิลมาใส่ที่ช่องของตัวเองนะคะ แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถใช้สกิลลอยโดยการกระโดดและกด Q ได้แล้วค่ะ บริเวณที่รับสกิลจะเป็นตรงนี้ใน map ค่ะ จะชื่อว่า Wind Core ซึ่งจะเป็นเกาะลอยฟ้านะคะ แต่แต่แต่เราต้องมาเมืองข้างล่างเกาะลอยฟ้าตรงนี้ก่อนค่ะ เราไม่สามารถไปที่เกาะลอยฟ้าตรงๆได้นะ บริเวณในเมืองจะมีจุดที่เป็นช่องลมเล็กๆอยู่ค่ะ เพื่อนๆสังเกตตามในคลิปได้เลยนะ ตรงนี้เพื่อนๆจะต้องมากดเปิดช่องลมตรงนี้ก่อนนะ เมื่อเปิดแล้วจะมีลมพัดขึ้นไปข้างบนค่ะ เพื่อนๆสามารถกดกระโดดและกด Q ไหลตามช่องลมขึ้นไปข้างบนเลยนะ เมื่อเพื่อนๆลอยขึ้นมาบนฟ้าแล้ว เพื่อนๆจะเห็นช่องลมต่อไป ให้เพื่อนๆเข้าไปในช่องลมต่อไป เพื่อลอยขึ้นไปสู่เกาะลอยฟ้าได้เลยค่ะ เมื่อมาถึงเกาะลอยฟ้า เพื่อนๆจะได้รับ Resonance Skill เหมือนกับตอนที่รับสกิลลอยเลยค่ะ เมื่อรับมาแล้วก็สามารถทดลองใช้ได้เลย เพื่อนๆต้องกด E เพื่อ dash ชนพายุบริเวณที่อยู่รอบๆนะคะ พายุจะหายไปหลังถูกชน แล้วเราก็จะสามารถเข้าไปในพื้นที่ข้างในพายุได้ค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับการมาเอา Resonance Skill ในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบน้องแกะขอฝากกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย